ครับท่านผู้ชมครับแล้ววันนี้นะครับเรามาอยู่กับรถซุปเปอร์คาร์อีกหนึ่งยี่ห้อนะครับนั่นก็คือ Lotus นั่นเอง อยู่ข้างๆผมนะครับคือ Lotus Elise จุดเด่นของรถคันนี้นะครับ Lotus เชื่อตลอดว่าฟอร์มต้อง follow function ตั้งแต่สมัยก่อนนะครับแล้วที่เขาชนะ Formula 1 ได้เนี่ยเพราะว่าเขาเปลี่ยนวัตถุดิบนะครับให้รถเบาขึ้นเพิ่มแรงกดนั่นคือสาเหตุที่เขาชนะ Formula 1 ได้ รถคันนี้นะครับมีน้ำหนักจุดเด่นก็คือ 856 กิโลนะครับซึ่งณวันนี้เป็นซุปเปอร์คาร์ที่เบาที่สุดนะครับในเมืองไทยแน่นอน body ตัวนี้จะเป็น body ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์นะครับซึ่งอย่างแรกคือทำให้น้ำหนักเบานะครับอย่างที่ 2 ที่ผมหาข้อดีของคาร์บอนไฟเบอร์ได้เนี่ยคือคุณผู้ชมเคยไปจอดรถข้างๆกันไหมฮะแล้วเวลาเขาเปิดประตูใส่รถเราเนี่ยรถเราจะชอบมีรอยลักยิ้มนะฮะแต่คาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยเขาแข็งอยู่แล้วแล้วเขาไม่บุบเพราะฉะนั้นนั่นคืออีกสาเหตุหนึ่งอย่างที่ 3 คือ รถคันนี้จะไม่มีผุเลยเพราะว่ามันไม่กลัวเลยครับความชื้นสนิมนี่คือไม่กลัวเลยอันนี้คือข้อดีนะฮะของคาร์บอนไฟเบอร์ ถัดมานะครับจุดเด่นของรถคันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวแชสซีซึ่งเขาเรียกว่าเป็นอลูมิเนียม tub ซึ่งเทคโนโลยีนี้เป็นเทคโนโลยีที่ไฮเทคมากเพราะอะไรครับการที่เรานั่งอยู่ใน tub เนี่ยมันคล้ายๆตัว monocoque เลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง safety นะครับเราเหมือนนั่งอยู่ในอ่างที่ผมบอกทุกท่านผู้ชมทุกครั้งเลยว่าอันนี้คือหนึ่งในที่ซุปเปอร์คาร์สมัยนี้ควรจะมีแล้วอันนี้คืออยู่ในหนึ่งในนั้นนะครับอย่างที่2เนี่ยการประกอบของ Lotus เนี่ยเขาใช้อลูมิเนียมนะครับเอามาแปะด้วยกันแต่ว่าในระหว่างที่เขาแปะเข้ากันเนี่ยเขาใช้กาวนะฮะที่ยึดกับปีกเครื่องบินนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเวลาท่านผู้ชมเคยเห็นเครื่องบินเวลาออกจากรันเวย์ไหมครับปีกเขาจะพอเวลาวิ่งอยู่บนรันเวย์เนี่ยเขาจะเผยออย่างเงี้ยฮะมันจะเขย่า ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่เขย่าเลยเนี่ยแสดงว่ามันไม่ให้ตัวเลย พอมันไม่ให้ตัวเกิดอะไรขึ้นนะหัก เพราะฉะนั้นรถคันนี้เนี่ยไม่ว่าท่านผู้ชมจะขับ ไม่ว่าจะ drift เขายังไงอะไรยังไงเนี่ยพอมันยืดหยุ่นนิดนึงปุ๊บเนี่ยมันจะกลับมาที่เดิมตลอด ครับและแรงม้าของเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีคันนี้นะครับอยู่ที่ 134 แรงม้าสำหรับ0ถึง100เนี่ยให้ท่านผู้ชมทายครับว่าจะอยู่ประมาณกี่วินาที เพราะว่าเครื่องยนต์คันนี้ 100 กว่าแรงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเท่ากับรถอีโคคาร์บางยี่ห้อเลยนะฮะแต่อีโคคาร์บางยี่ห้อเนี่ยเราใช้เวลาขึ้นไปถึงเกือบ 10 วินาทีหรือ 10 กว่าวินาทีด้วยซ้ำไป แต่คันนี้นะครับอยู่แค่ 6 วินาทีเท่านั้นเองนะฮะท่านผู้ชม ข้อดีของเครื่องยนต์นะครับที่เบาประหยัดยางนะครับประหยัดเชื้อเพลิง ประหยัดเบรก จริงๆแล้วต้องบอกว่าประหยัดทุกอย่างเลยนะครับนั่นคือจุดประสงค์ที่เขาทำรถคันนี้ขึ้นมาครับ ครับท่านผู้ชมครับและ Lotus รุ่น Elise รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่น้ำหนักเบากว่า Eco Car นะครับงั้นเดี๋ยววันนี้เรามาพิสูจน์กันครับว่าเบาจริงหรือจะไม่จริงครับ
ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้เข้ามายกรถซูเปอร์คาร์ยกขึ้นได้ครับ confirm ครับผม
ก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ได้มายกรถซุปเปอร์คาร์คันนี้นะครับ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะยกขึ้นไหม แต่สุดท้ายก็ยกขึ้นครับ แล้วก็ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ สุดยอดครับ
และตอนนี้ผมอยู่ในภายในของเจ้า Elise นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าที่พื้นเนี่ยเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลย แล้วท่านผู้ชมจะเห็นสีส้มๆนะครับที่อยู่ตามขอบทั้งหมดเนี่ยคือตัวกาวที่ผมบอกซึ่งเป็นกาวพิเศษนะครับที่สามารถยืดหยุ่นตัวแชสซีได้เพื่อไม่ให้มันบิดหรือไม่ให้มันคด ถาวรนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คืออย่างที่ผมบอกว่าคือจุดเด่นของ Lotus ถัดมารถคันนี้อย่างที่ผมบอกครับทำโดย Lotus Motorsport นะครับซึ่งเป็นรถแข่งที่ไม่ได้ทำเพื่อให้มาใช้งาน daily use แต่รถคันนี้เนี่ยมีตัวดัดไฟนะครับถังดับเพลิง คือถ้าผมกดปุ๊บนี่ก็คือถังดับเพลิงเนี่ยจะฉีดเลยนะฮะทั้งในห้องโดยสารที่ผมนั่งอยู่ณตอนนี้นะครับกับในห้องเครื่องจะฉีดเองอัตโนมัติเลย ไม่ต้องยกถังออกมาพ่นอะไรเลยนะครับผมถัดมานะครับที่ผมนั่งอยู่คือเป็นเบาะนะครับ ของ Recaro นะครับเบาะข้างหลังเป็นคาร์บอนพร้อมกับ belt นะครับทั้งหมด 6 จุด ซึ่งตรงนี้เพื่อความ safety ของตัวสนาม ถ้าใช้ในการแข่งขันเนี่ยผมกล้าพูดเลยว่าถ้าเราเพิ่งเริ่มต้นนะครับเป็นรถที่ฝึกดีมาก เพราะว่า ด้วยเนื่องจากรถคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องวางกลางนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นกับน้ำหนักกับรถ การถ่ายน้ำหนักรถเนี่ยขึ้นอยู่กับเราโดยชัดเจนนะครับ รถคันนี้คือเน้นสนุกอย่างเดียวครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปลองความสนุกของคันนี้กันเลยดีกว่าครับ ท่านผู้ชมครับและช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ ผมก็มีทริปดีๆนะครับมาบอกท่านผู้ชมในการขับขี่รถระหว่างหน้าฝนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมรถนะครับตั้งแต่ลมยางนะครับ หน้าฝนเนี่ยผมแนะนำว่าเติมลมยางให้แข็งกว่าปกตินิดนึงคือพอเวลาแข็งแล้วปุ๊บเนี่ยหน้าสัมผัสยางกับถนนเนี่ยถ้าเป็นถนนแห้งเนี่ยมันจะน้อยลงนะครับแต่พอเป็นถนนเปียกปุ๊บเนี่ยไม่ว่าเราเจอแอ่งน้ำนะครับหรือเจออะไรก็ตามเนี่ยเวลารีดน้ำเนี่ยมันจะดีกว่าปกติครับท่านผู้ชมครับเพราะอันนี้เป็นหนึ่งทริปนะครับที่อยากให้ท่านผู้ชมลองไปทำกันดูในช่วงระหว่างหน้าฝนนะครับตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่าลมยางมีสักประมาณ 30 โดย standard ของสเปครถนะครับเราอาจจะเติมเพิ่มขึ้นมาสักประมาณ 2-3 ปอนด์อันนี้แล้วแต่ประเภทรถและน้ำหนักของรถยนต์ครับผมและช่วงต่อไปช่วง Superman Tale เดี๋ยวเราไปพบกันเลยครับ